อันนี้10 ลิตร
เดี๋ยวต้องเติมน้ำ
คือวิธีใส่น้ำอ่ะเราควรจะใส่ในนี้แล้วค่อยเอาไปเติมในนั้น มีลูกค้าป้าแมวถามป้าแมวว่า เขาจะใส่ขวดอี1 ลิตรนะเขาจะใส่น้ำ1 ลิตรนะเขาเท่าไหร่นะครึ่งลิตรเหรอ ขวดเล็กอ่ะเขาจะใส่น้ำยังไงเขาจะผสมแค่ทีละขวดทีละขวด ป้าแมวอธิบายไม่ถูกเลยอะงงตึบ
ผสมอย่างนี้เลย10 ลิตร
อันนี้คือปุ๋ย A น้ำ10 ลิตร ปุ๋ยเท่าไหร่
ปุ๋ย20
ปุ๋ย20 cc วิธีผสมปุ๋ย หรือเรื่องราวของปุ๋ยมีอธิบายในคลิปแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ตรงใต้คำอธิบาย 20 ลิตรก็ น้ำ1 ลิตรค่ะใช้ปุ๋ย อันนี้แม่เขาผสมวิธีของแม่ ล้างปุ๋ย ไม่ใช่ล้างปุ๋ย <laughs> ล้างไซลิงให้สะอาดก่อนนะ ก่อนที่เราจะมาดูคลิปนี้เราก็ควรจะดูคลิปอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะว่ารายละเอียดในแต่ละคลิปอ่ะมันก็จะบอกอะไรไม่เหมือนกันนะคะ นี่เขาใช้อะไรคนรู้ไหม เขาใช้ สวิงตักปลา คนให้เข้ากันสักพักหนึ่ง ลืมบอกว่าน้ำอันนี้ที่เรามาใช้เนี่ย
น้ำมันอยู่ในแทงแล้ว
ถ้าเป็นน้ำประปาควรจะเปิดทิ้งเอาไว้สัก3 วันนะคะ เปิดน้ำทิ้งไว้ก่อนนะสัก3 วันแล้วค่อยนำมาใช้ หรือถ้าใครมีเครื่องกรองอันนั้นใช้ได้เลย ต่อไปเราก็จะใส่ปุ๋ย B 20 cc อันนี้คือสำหรับน้ำ10 ลิตรนะ ถ้าใครใช้แค่1 ลิตรก็ใช้แค่อย่างละ2นะคะ อันนี้ก็คือความสุขของคนแก่ <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงหลาน คือเนี่ยพอสักพักหนึ่งเนี่ย พอโตแล้วอะ ตอนแรกๆก็อาจจะช้าหน่อย แต่พอโตแล้วได้ขึ้นพึบพึบพึบเลย อันนี้ก็ใช้กะละมัง กะละมังใบเท่าไหร่นี่แม่
20
ฮะ เหรอ
20 เอาปะ
อุ้ยเขาไปซื้ออย่างนี้มั่งดีกว่า
แมวเนี่ยมันเยอะแยะเลย
เหรอ แล้วก็โฟม
พี่แมวซื้อกระถางนั้นมันไม่ว่าแพงเลยเขาขาย20คนเดียวไปหาไปดูเดี๋ยวไปดูกันไหม
เหรออุ้ยไม่เอาไปขนไม่ยังไงเรา
ไม่เผื่อเบี้ยมันไปอ่ะเอารถไปอ่ะ
อัน อ๋อ อันนี้ก็โฟม
ล้มแผ่น45
อันนี้แผ่นนี้1 นิ้ว โฟม1 นิ้ว ใช้1 นิ้วก็ได้ไม่เป็นไร เนี่ยนี่ก็แปะไว้กันลมปลิวนะเนี่ย ถ้าปลิวมาตายหมดเลย เสร็จแล้วเราก็จะมากรอกใส่ขวด ยังทำอะไร
ยังไม่ได้10 ลิตรเลย
ฮะ
ยังไม่ได้10เลยเต็ม
อ้าว อันนี้คือเขามาเติมให้มันเต็ม
มีกระป๋องอะมาตวงเอามีกระป๋องแล้วก็เอามานั่งตวงเอาขวดมารินแล้วก็จะได้รู้
10ลิตร ก็คือเราทำบ่อยๆใช่ไหมอันนี้คือ10ลิตร เเราก็เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้สงสัยว่า10ลิตรไม่มีแค่นั้น แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมัน
ไม่เราตวงงี้ทำง่ายดีผสมทีเดียวแล้วกรอกใส่ขวดเอา ทำงี้ง่ายฝ่า
คือบางคนก็ถามแบบ บางทีเราก็ต้องใช้ความคิดบ้างนะ
กรอกสิอย่างนี้ง่ายฝ่า เอาขวดเนี่ยมาตวงใส่ตวงใส่
เราอย่าไปผสมทีละขวดว่าอันนี้มันเท่านี้เราต้องใส่เท่านี้ผสมอย่างนี้เลยนะ
ผสมอย่างนี้แล้วใส่ไปเลยใส่ไปแค่นี้เลยเนี่ยผสมแล้วใส่ไปแค่ให้มัน
อ่ะเรากรอก ไม่มีกล้วยเรากรอกไงอะ เอานี่ใส่ไปในขวดในกระป๋องนี่เลย
ไม่ได้จมเลย ล้น
ไม่ใช่อย่ามันหก คือบางคนแบบไม่พร้อมที่จะคิดอะไรเองบ้างอะถามแบบ เราก็ไม่ได้ว่างตอบแบบทุกคนเยอะๆๆๆๆเนาะ
เนี่ยทำอย่างเงี้ยมันง่ายแล้วก็
บางทีอาจดูเหมือนป้าแมวใจร้ายนะคะ
เราเอากระป๋องมาแล้วเอาน้ำมาตวงใส่ตวงใส่เอาแล้วเราก็จะรู้ว่ากระป๋องได้เท่าไหร่
ถ้าเราเหลือทำยังไงล่ะเก็บไว้ในที่ร่มได้นะคะเหลือเอาไปรดน้ำต้นไม้
เก็บเหลือก็กรอกใส่ขวดเหลือกรอกใส่ขวดแล้วส่งใส่ถุงพลาสติกเนี่ยหุ้มสีดำไว้แล้วเก็บไว้เติม
นี่อันนี้ นี่เดี๋ยวเราจะลองอย่างนี้ไม่ต้องตัด
ไปเอามา
เดี๋ยวแม่บ่นว่า <laughs> เมื่อก่อนเขาเพาะยังไงก็เพาะไม่ขึ้นแต่ตอนหลังเขาเซียนแล้วครับ
เพาะไม่ขึ้นเพราะอะไรก็ตายหาตายหาหมด แมวไม่เอาแล้วเกลียด
<laughs> ท้อท้อ
อยากเพาะไปกินเองไงชอบกินผัก
เดี๋ยวนี้เขาเซียนค่ะเดี๋ยวนี้เขาเซียน บางคนก็แบบมาถึงก็โวยเลยเม็ดป้าแมวไม่ขึ้น
เอ้ย คำนวณเองเลยคำนวณเองเลยกระป๋องมาตวง
<laughs> เราต้องใช้ความคิดของตัวเราเองด้วยนะ
ให้ได้10 ลิตร มันนั่งกรอกเดือดเนี่ยทำอย่างนี้แล้วกรอกเลยสบายออก เนี่ยพอแห้งก็เติมเอา พอลากถึงน้ำก็พอละ
เขาเซียนค่ะไหนไอ้แก้วอ่ะไอ้แก้วไปไหนวะไอ้แก้วไอ้แก้ว
เอาตรงนี้เลยเพราะว่าข้างบน แก้ว
แก้วก็อยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ นั่นแหละ อ้าวแล้วมันอย่างนี้ล่ะ
แม่แล้วต้องทิ่มลง
ไม่ใช่ จะทิ่มลงก็ได้นะแต่ถ้าทิ่มลงปุ๊บน้ำมันน้อยนี่เดี๋ยวก่อนนะ ที่แบบเดี๋ยวเด้ที่แบบว่าเราอย่าเอาความขึ้นเพราะอะไรถ้าเราเอาเนี่ยถ้าเราเอาทิ่มลงอย่างนี้ใช่ไหมมันจะใส่น้ำได้น้อยขึ้นอย่างนี้ห้ามนะมันท่วมต้น
เลยล้น
เราเอาน้ำออก ถ้าน้ำท่วมต้นนี้เน่า ทำแบบนี้นะ
แน่ใจเหรอนะไม่ออก
ไม่ออก เธอหาถุงให้เราได้ยังเธอ คุณน่ะ เห็นไหม ถึงป่ะแม่ ไม่ถึงหรอก เอาน้ำกรอกอีก
มาแล้ว
เดี๋ยวเราเอาต้นมาใส่ เอาต้นมาทางนี้เลยนะ อ้าว ไอ้นี่ขวดนี่ไปไหนเราไม่ได้ใส่ ขวดที่ตัดไปไหนละ
ข้าวนู้นนะหมด
ขวดที่ตัดเนี่ย อย่าตัดสั้นนะ อย่าแบบไปตัดแค่นี้นะ เราต้องการให้มันใส่น้ำได้เยอะๆ ต้อง อันนี้ก็นี่กำลังดีละ แล้วเราก็จะเอาแม่เอานี่ใส่นี่ก่อน อยากรู้
เอาลง
ลงป่ะ พับลงป่ะ พับไอ้นี่เด็กพับไอ้นี่ลงเด็กให้มันเป็นถ้วยอย่างเงี้ย เอามันไกลตัดอีกไหม
น่าตัดออกไปเลย
เอาละแม่อย่าพับไปเยอะ พับเยอะแล้วรูใหญ่ นั่นแหละ ให้มันกางออกมาหน่อยไง อย่าพับเข้าไป นั่นแหละ แหละ แหละ งานแหละ นานแหละ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ นั่นแหละ สวยงาม รากถึงป่ะ ถึง เพราะวันนี้มีรากแล้วนะ
น่าจะให้ละน้ำ
ต้องให้โดนน้ำ สัก1/3ของฟองน้ำนะคะนี่ เพราะว่ารากเขายาวแล้ว ที่สำคัญก็คือ น้ำอย่าท่วม น้ำอย่าท่วมก้อน อันนี้ก็คือวิธีใส่อย่างนี้ก็คืออย่างนี้นะ เอาวันนี้แม่ วิธีใส่อย่างนี้คือเอาต้น
เอาใส่ข้างล่างข้างบน
ถ้ารากมันยาวไง แม่มาตรงนี้หน่อย เนี่ยเอาหัวใส่ตรงนี้ แบบนี้ นั่นแหละ นั่นแหละ พอแล้ว แล้วก็วาง งั้นเลย งั้นเลย เห็นไหม รากโดนน้ำนะ ก็ฟองน้ำโดนน้ำนะ
เดี๋ยวปลูกไปปลูกมาไม่ได้
อันนี้คือถุงปุ๋ย <laughs> และเราจะปลูกแบบเนี้ย แม่ต้องเติมน้ำหน่อยนะ
นี่มันอาทิตย์นี่มันอาทิตย์ ลงแล้วลงแล้ว
เนี่ยทำให้เขาดูหน่อย เราต้องบอกให้เขารู้ อือฮึ ไป แหละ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 อย่างนั้นแหละ นี่เราก็ทำให้หมดเลยนะ
แค่ตั้งแอบได้
นะ <laughs> หยิบไปโชว์ก็ได้
ต้องมาเจาะฟองน้ำฟองน้ำต้องมาซื้อโฟมอีก
ต้องมาซื้อโฟมอีกใช่ป่ะ นี่เดี๋ยวเห็นราก เห็นรากรอยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่เอาใส่เอาปุ๋ยใส่ได้ไหมเนี่ย
ได้
ใส่ซะหน่อย
ทีนี้เสร็จแล้ว เราก็จะต้องพรางแสงและแดด เพราะว่าแสงและแดดมันมีผลต่อปุ๋ยนะคะ เอาพันหนาๆหน่อยอะแม่
เอาถุงดำดีกว่า
ถุงดำมันจะไม่ค่อยสะท้อนแสง สีขาวนี่มันจะ เอาถุงมันเล็กอะคือหาถุงขุ่นๆหรือพลาสติกขุ่นๆเงี้ย จะเป็นถุงดำก็ได้นะ แต่ว่าสีขาวเนี่ย มันจะสะท้อนแสงและความร้อน แสงแดดความร้อนได้ดีกว่าสีดำ สีดำเนี่ยมันเป็นตัวดูด <laughs> คือบางคนก็ใช้กระดาษนะ ถ้าหากว่าใครไม่คิดว่ามันจะเปียกก็ใช้ได้นะ
สือพิมพ์ ไม่เปียกหรอก
<laughs> อันนี้บางไปแสงมันเข้าได้แม่
แล้วก็ดูนะ
คือแมวกะมาพันแบบนี้ หนาๆแบบนี้ของฉัน ทำแบบนั้นแหละนะ แล้วก็เทปพัน
อย่างนี้ก็ได้
นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปหาอะไรมาแปะก่อน
ไม่ถนัด พันก่อนแล้วค่อยกรอก ดีฝ่า พันก่อนแล้วค่อยปลูก
พันก่อนแล้วค่อยเติมน้ำ ถ้าเราไม่ทำเราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่รู้
ต้องพันก่อนแล้วค่อยมาปลูก
แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน
งั้นครับยุ่งยาก
ถ้าเอาแต่ถามอย่างเดียวนี่ก็ <laughs> ป้าแมวก็ตาย
ทำยากตรงไหน
บางทีเราต้องใช้ความคิดของตัวเราเองบ้างนะคะ
มันจับไปถนัดกลัวมันล้ม พันก่อนแล้วค่อย พันก่อนแล้วค่อยมาใส่น้ำ
นั่นคือปัญหา
งั้น
ที่มันจะเกิด ถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่รู้ถึงปัญหา
เนี่ยจับไปสิ
เพราะฉะนั้นลงมือทำนะคะ
พันให้เรียบร้อยสวยๆแล้วค่อยมาใส่น้ำ ใช้กรวยกรอกมันจะได้ไม่มีปัญหามาก นี่ทำแบบคร่าวๆก่อนมันจะล้ม
คือป้าแมวไม่ได้อยู่บ้านไงตอนเนี้ย อันนี้ต้องเข้าใจนะ นี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่นี่นี่ชอบอันนี้ แล้วก็ชอบอันนี้ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าน่ะคอยดูน้ำไปนะ ถ้าน้ำลด ก็เติมน้ำ เติมอะไรอ่ะ ก็เอาน้ำแบบนี้แหละ เติมลงไปแค่นั้นนะ เข้าใจเนอะ
น้ำปุ๋ยจะผสม
แล้วก็ผสมน้ำปุ๋ยอ่ะ แล้วก็เติมลงไป
เก็บไว้ก็ได้ใส่ขวดใส่ถุงดำผูกไว้
ทีนี้นะ ทีนี้ตรงตอนนี้ก็คือเดี๋ยวพอต้นไม้เนี่ยเขาจะดูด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 ดูแล้วน้ำมันก็จะยุบยุบ เราก็จะต้องเว้นช่วงอากาศตรงนี้ไว้ให้รากเขาหน่อยหนึ่งนะคะ
ลากยาวแล้ว
รากยาวแล้วเขาก็ต้องการรากอากาศนะคะ ต้นไม้นะ มันต้องการเนี่ยตรงนี้ตรงนี้มันจะมีอากาศเป็นช่องว่างตรงนี้นะ เราไม่จำเป็นต้องเติมน้ำให้เต็มอย่างนี้นะคะ เราดูรากเนี่ย เห็นไหมรากเขายาว เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเนี่ยรากเขาจะเยอะ มาดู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 นี่ดูนี่ดูนี่แม่เปิดดูนี่ให้ดูหน่อย
อันนี้
เอานั้นเปิดง่ายเหรอ อันนี้เดี๋ยวแม่เขาจะเติม เนี่ย คือเราไม่จำเป็นต้อง เดี๋ยวแม่เติมน้ำปุ๋ยใช่ไหม ตอนนี้วางไงอ่ะ เติมน้ำยังไงฮะ ก็น้ำผสมปุ๋ยอย่างเงี้ยนะคะ เติมเข้าไป แล้วเราก็จะเว้นช่วงอากาศไว้ช่วงหนึ่ง พอแล้วแม่ เนี่ย เราก็จะเว้นเอาไว้ เติมไม่เต็ม เติมไม่ต้องเต็มนะคะเนี่ย ลากข้างนู้นไม่ลง ยกหน่อย ต้องคอยดูเลยนะ
ก็ไม่เห็นเนี่ยไม่ได้มอง
นั่นแหละเดี๋ยวนะแม่ทกไว้ก่อนนะ เห็นไหมคะ เราจะไม่ต้องเต็มนะ เว้นอากาศเอาไว้ มาลง รากเขาต้องการอากาศ
อันนี้เติมหน่อยไหม
เติมอันนี้นะ
มาเติมหน่อยสิมันไม่ค่อยได้ดอกได้เลย
เนี่ยพอแล้วนี่ไม่ต้องเติมแล้ว
เติมนิดนะ
ไม่ต้องเติม อันนี้ไม่ต้องเติมแล้ว
อันนู้นไม่ค่อยถึงเลย
ถึงนั่นน่ะ ถึงแล้วเห็นมันยังเปียกเลย ฟองน้ำมันเปียกเลยน่ะ
เหรอ
นั่นน่ะ
เสียใช่ไหม
เปียก อันนี้คือรากที่มีสุขภาพดีนะ มันขาวๆแบบนี้ นี่นะเนี่ย ถ้าเราใช้ภาชนะใหญ่ๆเนี่ย ต้นไม้จะงาม ต้นไม้จะงามกว่า
ไปไหน
อย่าลืมว่าเอาวางให้มันโดนแดดนะคะ ถ้าโดนแดด แดดดีๆ แสงเยอะๆ แดดดีๆ อย่างนี้ มันก็จะเป็นพุ่ม มันก็จะไม่โตเกะกะ ซึ่งถ้าใครซื้อชุดปุ๋ยไฮโดรของป้าแมวไปแล้วมันก็จะมีบอกเลยนะ อะไรหลายๆอย่างก็คือบอกในคู่มือละเอียดมาก
นี่ครับหนีบ เฮ้ยเอาไปใส่ตู้เย็นก่อน